มองไม่เห็นปลา
ต้องมืดๆครับ
อืมต้องตอนเย็นๆโหสุดยอดสุดยอด ตัวบักใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สว่างเห็นไหม
มีปลาแรดด้วย
สว่างเขาเลี้ยง
ปลาแรด
โอ้โหเยอะสวายอ่ะ
ปลาแรด
อ่ะโตจับได้เลยจับหัวเลื่อมเลย
ตัวใหญ่
ตอนนั้นพี่เนนเนนนั่งจับเล่นอยู่อะลงไปแทงล่างครับมีกระไดแทงอยู่ข้างล่างจับเล่นได้เลย เนนจับหัวเล่นยกเล่นเลยตอนนั้น
ทางนี้หน่อยจะจับมัน
ไหนทางไหนทางไหน
ไม่ถึงจริงแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เปล่าจับเลย อุ้ยจับหาง หาไม่เจอ หาไม่เจอ
อืมตัวใหญ่ ตัวใหญ่จังเลย
นี่แรงจับหัวจับหัว อันนี้หน่อย อันนี้หน่อย
อืม วิดีโอ
ของอาจารย์ที่หมื่นครับกล้องอ่ะ เท่าไหร่ครับ
ประมาณนี้ สี่ สี่สิบเก้า ของไอ้นี่ของวัด
ของผมของพ่อซื้อให้อะตอนนั้นที่หมื่นไม่รู้อาจารย์ ห้องบางไม่ครับคุณพ่อซื้อให้ตอนนั้น
เนี่ย
ซื้อให้ถ่ายอยู่ครับเดี๋ยวบวชก็ถ่ายถ่ายเองแต่ให้เด็กกาถ่ายจะเป็นนาคอะ
อืม
ถ่ายเป็นนาค เอาภาษานี่อาจารย์ ตอนไหนบวชนะครับไม่เอาภาษาให้ก็เลยเอาภาษา บวชทั้งทีง เมียท้องแก่ ท้องแก่ลูกสองคนแล้วอาจารย์นี่นะ
อืม ลืมเลย ลืมลืม มองไม่เห็นนะ
แต่
แดดแดดต้อง แดดมันต้อง
เนี่ยพระอาจารย์
มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น